ดินตรงนั้นที่ขุดไปไหน เข้าข่ายลักทรัพย์นะครับ อันนี้ผมสมมุตินะสิ่งที่ผมเห็นแต่ผมไม่ได้กล่าวหาท่านต้องบอกก่อนวันนี้สื่อมวลชนบันทึกเสียงแล้วผมก็พูดนี่ผมก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจสิทธิ์หรือกระทบสิทธิ์ของใครเพราะเวทีนี้เป็นเวทีที่แนะนำเสนอความคิดเห็นท้วงติง
ศรีสุวรรณชี้โครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมหนองละลอกมีประเด็นผิดสังเกตหลายเรื่อง เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อาคารอเนกประสงค์ อบต.หนองละลอก อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นายศรีสุวรรณจันยา นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน
มาช่วยปกป้องคนระยองหลายต่อหลายเรื่อง ตั้งแต่ไล่ฟ้องนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจนหยุดไป เจ็ดสิบกว่าโรงงาน ฟ้องโรงไฟฟ้าฟ้องเยอะแยะมากมาย แต่ในที่สุดก็ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ปรับตัวแล้วก็พัฒนา แล้วในที่สุดก็ให้ความสำคัญกับชาวบ้านมากขึ้น สมัยก่อน
นายวีรชัยช้างสาร เครือข่ายสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนภาคตะวันออก
วันนี้ ได้มีการพูดเนี่ยนะครับมีพี่ๆสื่อมวลชนมีการบันทึกเสียงและคำพูดทุกคำจะอยู่ในเล่มรายงาน แต่บังเอิญนะครับมันมีเรื่องแทรกขึ้นมานิดนึงผมมีประเด็นอยู่หลายหัวข้ออบต.ตอบกลับผมมาว่ากำลังทำหนังสือไปถึง โครงการนิคมอุตสาหกรรมไทยจีน ขอให้ สอบเขต ทางสาธารณะผมจึงมีความสงสัยว่าหน้าที่ในการสอบเขตมันเป็นหน้าที่ของใคร ของอบต.สอบเขตทางสาธารณะนั่นคือหน้าที่ของท้องถิ่นตามระเบียบและประกาศของกระทรวงมหาดไทย แต่ในใจความหนังสือหรือผมอ่านไม่ละเอียดหรือผมตีความผิดก็เป็นไปได้ หนังสือฉบับนั้นผมเอามาด้วย ท่านบอกว่าเดี๋ยวให้อมตะชี้แจงมา อมตะมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงเฉพาะแนวเขตที่ดินของตัวเองเท่านั้น อมตะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัด จางหรือดำเนินการใดๆในที่ดินหรือลำรางสาธารณะ เพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจท่าน กฎหมายให้อำนาจท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการเพียงเท่านั้น ที่ท่านทำอยู่ณวันนี้เวทีนี้เนี่ยคือกฎหมายของกระทรวงทรัพย์แต่การก่อสร้างเป็นกฎหมายพรบควบคุมภัยของท้องถิ่นซึ่งท่านยังไม่ได้ลายเส้นของ อี ไอ เอ อนุมัติจากสผและคชก ฉะนั้นท่านสร้างไม่ได้นะ เพราะนี่เป็นพื้นที่ของรัฐ และการขุดดินตรงนั้นน่ะถ้า ลงพื้นที่แล้วมีการตรวจสอบว่าดินตรงนั้นหายไป มันไม่ใช่ผิดเฉพาะพรบขุดดินถมดินพรบควบคุมอาคารมันจะเข้าข่ายเป็นการลักทรัพย์หลวง ดินตรงนั้นที่ขุดไปไหน เข้าข่ายลักทรัพย์นะครับ อันนี้ผมสมมุตินะสิ่งที่ผมเห็นแต่ผมไม่ได้กล่าวหาท่านต้องบอกก่อนวันนี้สื่อมวลชนบันทึกเสียงแล้วผมก็พูดนี่ผมก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจสิทธิ์หรือกระทบสิทธิ์ของใครเพราะเวทีนี้เป็นเวทีที่แนะนำเสนอความคิดเห็นท้วงติง
นายวิชัย เลี่ยมเปี่ยม กลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาน้ำระยอง และชาวระยองอีกหลายๆองค์กรได้เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็น ตั้งข้อสังเกต พร้อมกระทู้ข้อเสนอแนะ โครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมหนองละลอก ตามรายละเอียดที่มีการทำข่าวไลฟ์สดในข่าวไทยออนไลน์ ที่มาเปิดเวทีประชุมรับฟังความคิดเห็น จากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ตามขั้นตอน วิธีการ ตามที่กฎหมายสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายวิจิตร พลาผลงาม ปลัดอาวุโสอำเภอบ้านค่ายเป็นประธานเปิดงาน นายเจ้า ปิง กรรมการบริหารบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการอุตสาหกรรมระยองไทยจีนจำกัด กล่าววัตถุประสงค์ บริษัทโฟเทียคอนซัลแทนท์จำกัด บริษัทที่ปรึกษาเป็นผู้จัดประชุมในครั้งนี้ ทั้งนี้โครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าว เป็นผลมาจากการที่คณะกรรมการ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย อนุมัติในหลักการให้จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมใหม่หนึ่งแห่ง ในพื้นที่ อี อี ซี คือ นิคมอุตสาหกรรมหนองละลอก พื้นที่ราว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ไร่ ในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เพื่อเพิ่มพื้นที่รองรับการลงทุนใน อี อี ซี การขยายตัวของอุตสาหกรรมเป้าหมาย รวมถึงตอบสนองนโยบายส่งเสริมและสนับสนุน การจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ ในรูปแบบนิคมอุตสาหกรรม ร่วมดำเนินงาน โดยบริษัทเอกชนเจ้าของโครงการจะเป็นผู้ลงทุนพัฒนา และให้บริการระบบสาธารณูปโภค แต่จากการลงตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่จริงปรากฏว่า พื้นที่ดังกล่าวเริ่มมีการก่อสร้าง ถนน รางระบายน้ำ และการถมปรับพื้นที่แล้ว ทั้งๆที่มีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ หรือคชก.ของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ แต่ยังอยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามกฎหมาย แต่ทว่าในพื้นที่กลับมีการปล่อยปละละเลย ให้มีการปรับพื้นที่ก่อสร้างไปก่อนแล้ว อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายโดยชัดเจน ด้วยเหตุดังกล่าวสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนจึงได้ร่วมกับตัวแทนชาวระยองและสื่อมวลชนลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานในพื้นที่เพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.และนายกอบต.หนองละลอกต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามปอ.มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ที่ปล่อยให้เจ้าของโครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมหนองละลอกได้ดำเนินการปรับพื้นที่และก่อสร้างถนนรำรางไปก่อนที่จะรับความเห็นชอบรายงาน อี ไอ เอ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายกำหนดต่อไป
เรื่องที่หนึ่งนะครับจะขอร้องเรียนเรื่องที่สาธารณะในเขตพื้นที่ประกอบการของท่านท่านไปสำรวจให้ดี นะครับว่ามันมีอยู่กี่ไร่ มีอยู่ตรงไหนบ้าง เรื่องที่สอง เรื่องถนนสาธารณะ นะครับท่านไปตรวจดูให้ดีนะครับเมื่อกี้ผมเห็นขึ้นในภาพ powerpoint แล้ว ผมมองดูว่ามันหายไปหลายเส้นทางทีเดียว นะครับช่วยไปตอบ โจทย์มาให้ได้ด้วยนะครับว่ามันมีทั้งหมดกี่เส้นนะฮะเรื่องที่สามเรื่องลำรางสาธารณะเมื่อกี้ท่านลงไว้มีคลองกระเมง มีคลองช้างตาย สองเส้นทาง นะครับขอให้ท่านไปตรวจสอบมาให้ดี ทางน้ำหลากท่านจะบิดไปทางไหนมาทางไหนอย่าให้ได้เกิดผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนในตำบลหนองละลอกนะครับเรื่องที่สี่คนในตำบลหนองละลอก จะได้รับอะไรกับการตั้งนิคมอุตสาหกรรมไทยจีนในครั้งนี้นะครับจะเป็นในปัจจุบันจนถึงภาคอนาคต เรื่องที่ห้า หากการจัดตั้งนิคมไทยจีนแล้วเสร็จชาวบ้าน ได้รับผลกระทบจากโรงงานที่เข้ามาตั้ง จะเป็นเรื่องน้ำเสียเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงชาวบ้านผู้ร้องเรียนและกลุ่ม องค์กรอิสระ พร้อมทั้งข้าราชการต้องได้เข้าตรวจสอบร่วมกัน ไม่ใช่กีดกัน นะครับและเรื่องที่หกซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะขอในเมื่อท่านเข้ามาปรับปรุงพื้นที่ ในเขตประกอบการของท่านจะเป็นเรื่องถนนหนทางหรือปรับปรุงพื้นที่ใดๆก็แล้วแต่ ขอให้แจ้ง ให้ชาวบ้านที่อยู่ในเขตประกอบการหรือข้างเขตประกอบการของท่านได้รับทราบด้วยหากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ถ้าเห็นด้วยกับข้อร้องร้องเรียนของผมหกข้อนี้ถือว่าเป็นข้อร้องเรียนเบื้องต้นขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ได้ให้เกียรติกับผมยกมือขึ้นครับถ้าเห็นกับข้อเรียกร้องของผม ครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับครับขอบคุณมากครับ
ผมห่วงก็คือเรื่องสาธารณะเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยคือเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้านในเรื่องของสาธารณะอะไรที่จะใช้ร่วมกันเนี่ยเราห่วงนะครับอย่างเช่นในผังเนี่ยนะครับในแปลนที่เราเห็นใน ในจอเนี่ยนะครับมันมีที่ทางที่เป็นสาธารณะอีกเส้นหนึ่งถึงตรงสี่แยกนั้นครับเป็นนิดนึงแล้วก็ตรงไปออกตรงเส้นสีม่วงนะครับตรงนั้นฮะ ตรงนี้ผมเคยวิ่งผ่านอยู่ นะครับ เพราะผมคนพื้นที่นี่แหละนะครับคนระยองนะครับอยู่ที่หัวนาเส้นที่ผมจะลัดไปตรงนู้นที่ออกบ้านจานพลดอนแต่มันไม่มีในนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ท่านจะบอกว่าเดี๋ยวให้ อี เอ ผ่านก่อนแล้วเดี๋ยวจะไป รังวัดไม่ใช่นะพี่นะ พี่ซื้อที่เป็นของตัวเองแล้วพี่ต้องรังวัดก่อนนะตรงนี้ใช่พี่ที่ที่ของพี่จริงหรือเปล่า นะครับ
นอกจากนั้นชาวบ้านในพื้นที่ยังได้ทำหนังสือร้องเรียนให้สมาคมเป็นตัวแทนชาวบ้านในการนำความขึ้นฟ้องร้องต่อศาลปกครองเพื่อระงับโครงการจัดตั้งนิคมดังกล่าวในอนาคตต่อไป หากไม่เป็นไปตามระเบียบจัดตั้งนิคมเนื่องจากขณะนี้จังหวัดระยองมีนิคมอุตสาหกรรมเขตประกอบการอุตสาหกรรมหรือสวนอุตสาหกรรมและโรงงานอุตสาหกรรมทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่กระจายเต็มพื้นที่ของจังหวัดไปหมดแล้วซึ่งก่อมลพิษต่างๆมากมายและเกิดปัญหาแย่งชิงน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคกับประชาชนมาโดยตลอดสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่และขยายเป็นวงกว้างทั่วทั้งจังหวัดการเพิ่มอุตสาหกรรมเข้ามาในพื้นที่จังหวัดระยองนั้นต้องทบทวนให้ดีๆนายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด
แต่ถ้าพูดเฉพาะ นิคมอุตสาหกรรมหนองละลอกเนี่ยผมก็มีข้อห่วงกังวลเยอะมากพอสมควร นะครับเรื่องน้ำบ่อของท่านทั้งสองบ่อเนี่ยอย่างไรก็ไม่พอ ควรจะขยายมากกว่านี้อย่างน้อย อีกเท่าตัว นอกจากนั้นแล้ว ท่านมีทรัพยากรในพื้นที่แล้วเนี่ยท่านต้องเผื่อแผ่ให้ชาวบ้านด้วยนะ ในช่วงฤดูน้ำหลากฝนเนี่ยชาวบ้านไม่ต้องพึ่งพาท่านหรอก แต่ในช่วงฤดูแล้ง พี่น้องชาวระยองมีปัญหาเรื่องน้ำมากพอสมควร แม้ว่าจะมีแหล่งน้ำเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็ถูก เวเตอร์นะครับถูก East Water แย่งไปซะเกือบหมด งั้นถ้าท่านมีจิตใจที่จะรักชุมชนระยองหรือคนในพื้นต้องใช้ในช่วงฤดูแล้ง นะครับ นี่เป็นข้อเสนอแนะเล็กน้อยแต่สิ่งสำคัญที่หลายคนที่พูดออกมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องพื้นที่ดินสาธารณะ แน่นอนฮะท่านต้องนำไป report รายงานอยู่ในเล่มของท่านด้วย ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วจะต้องดำเนินการอย่างไร ตามประมวลกฎหมายที่ดินในมาตราเก้า เพราะท่านจะต้องไปซื้อที่ดินภายนอก เอามามอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่นี้ใช้ประโยชน์ เพราะว่าพื้นที่สาธารณะบางส่วนท่านต้องยกเลิกออกพระราชกฤษฎีกายกเลิก นะครับเหมือนกรณีที่ ไอ อาร์ พี ซี ต้องไปซื้อที่ดินภายนอกมามอบให้กับชาวบ้าน นะครับ ไอ อาร์ พี ซี มีพื้นที่สาธารณะภายในร้อยกว่าไร่ ไม่ต่างอะไรกับนิคมอุตสาหกรรมหนองละลอกซึ่งก็จะมีพื้นที่สาธารณะอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย เรื่องนี้ท่านต้องไปสำรวจตรวจสอบให้ละเอียด ไปขอความร่วมมือกับ สำนักงานที่ดิน ปูระวางแผนที่ว่าตรงไหนเป็นพื้นที่สาธารณะบ้าง และโดยกฎหมายคนที่มีหน้าที่ในการดูแลพื้นที่สาธารณะก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ อบต.หนองละลอกและนายอำเภอบ้านค่ายสองหน่วยงานนี้ต้องร่วมมือกันในการตรวจสอบดูแล เพราะไม่เช่นนั้นแล้วไม่ตรวจสอบไม่ดูแลมีคนร้องเรียนแล้วท่านเพิกเฉย ก็ถูกกฎหมายเล่นงานอีก นะครับ แล้วประเด็นที่มีการพูดถึงกันก็คือเรื่องที่กระทำไปก่อนพัฒนาไปก่อนถมดินไปก่อนขุดดินไปก่อนทำร่องน้ำไปก่อนเนี่ย อันนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ จะรับผิดชอบอย่างไรท่าน นายกอบต.ก็รู้อยู่แล้วเข้าใจว่าเข้าใจกฎหมายดีอยู่ ท่านต้องไปดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ประกอบการ ง่ายๆก็สั่งปรับไปก่อน นะครับ อย่างน้อยก็ถือว่ารับผิดชอบในทางกฎหมายแต่ถ้าท่านไม่ทำผมจะทำเอง เดี๋ยวผมจะไปแจ้งความกับสภ.บ้านค่าย ถ้าท่านไม่ทำเดี๋ยวผมไปร้องปปช.ให้ดำเนินการตรวจสอบท่าน นะครับผมไม่ได้ขู่นะครับแต่เอาจริง นะครับเพราะผมเองก็เป็นนักร้องเรียนลำดับต้นๆของประเทศนี้อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นข้อเสนอแนะแต่ประเด็นสำคัญที่ผมอยากให้ท่านไปตรวจสอบแล้วก็ไป วิเคราะห์ก็คือมันมีนิคมอุตสาหกรรมมันมี เขตประกอบการอุตสาหกรรมหรือสวนอุตสาหกรรมเดิมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นไข่แดงของพื้นที่นี้ แล้วหนองละลอกอุตสาหกรรมหนองละลอกเนี่ยมาซื้ออ้อมหรือมา ดำเนินการอ้อม งั้นเวลาคำนวณในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียอากาศหรือแม้แต่ขยะ ท่านต้องเอาปัญหาที่เกิดขึ้นใน อุตสาหกรรมเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาคิดคำนวณด้วย อย่ามาแยกส่วนกัน นะครับ เวลาเวลาใช้น้ำเสียเวลาเกิดน้ำเสียมันก็เกิดน้ำเสียในแหล่งใกล้เคียงกันเวลาเกิดขยะมันก็เกิดขยะในแหล่งเดียวกัน เวลามลพิษออกมามันก็มีมลพิษออกมาในพื้นที่ใกล้เคียงกันงั้นมันมาจะผสมปนเปกัน อันนี้ท่านต้องไปคำนวณในเชิงหลักเศรษฐศาสตร์ วิเคราะห์ นี่สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมหนองละลอกส่วนข้างเคียงไม่เกี่ยวฉันไม่ยุ่งไม่ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งผมดูในเอกสารของท่านแวบๆว่าอุตสาหกรรมเป้าหมายของท่านมีอยู่เก้าอุตสาหกรรมเป้าหมาย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเก้าอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยมันอยู่ในกรอบอุตสาหกรรมที่จะรับการส่งเสริมจาก อี อี ซี หรือไม่ เพราะ อี อี ซี รัฐบาลบอกว่าอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ อี อี ซี ต้องเป็นอุตสาหกรรมสะอาดเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่มีมลพิษเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่อุตสาหกรรมเป้าหมายของท่านทั้งเก้าอุตสาหกรรมเนี่ยผมดูแล้วมันอาจจะมีหลายอุตสาหกรรมที่ตรงกันข้าม เช่น อุตสาหกรรม เกี่ยวกับโลหะหลอมโลหะอะไรพวกนี้ พวกนี้มลพิษโคตรของโคตรมลพิษเลยนะ เพราะผมเองก็ไปไล่สอบผมเองก็ไปไล่ฟ้องคดีเกี่ยวกับโรงหลอมเหล็ก โรงหลอมโลหะ เยอะแยะมากมาย ในระยองเองก็มีวิกฤตการณ์เยอะแยะหลายพื้นที่ งั้นถ้าท่านเอาอุตสาหกรรมเหล่านี้เข้ามาในนิคมอุตสาหกรรมของท่านเนี่ย ท่านต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่ามันสอดคล้องกับ อี อี ซี มากน้อยอย่างไร ถ้าตอบตอบโจทย์นี้ไม่ได้ ผมว่าท่านหนัก ไม่ใช่ผู้ศึกษาหนักอย่างเดียวนะครับผู้ประกอบการเจ้าของ นิคมก็หนักด้วย หนักที่จะต้องไปต่อสู้หรือเพราะไปต่อสู้คดีกับผม นะครับเพราะเรื่องนี้ผมไม่ยอมและไม่ปล่อยไปง่ายๆวันนี้ผมมาแค่เตือนเฉยๆนะครับมาเตือนเฉยๆนะครับ แต่ผมพร้อมที่จะสนับสนุนและพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมที่จะเสนอแนะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ให้กับผู้ประกอบการหรือให้กับบริษัทที่ปรึกษา นะครับ ผมไม่ใช่ค้านหัวชนฝาแต่พร้อมที่จะเสนอแนะถ้ายอมรับ ข้อเสนอแนะแล้วนำมาพัฒนามาปรับปรุง เพราะสิ่งสุดท้ายที่ผมต้องการก็คือสิ่งแวดล้อมดีอุตสาหกรรมไปได้ประชาชนชาวบ้านได้ประโยชน์ ขอบคุณครับ